ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปในการเปรียบเทียบมุมกล้องที่ได้จากตัวกล้อง GoPro 5 ที่อาจารย์ธิติเคยติดตั้ง ไปในตำแหน่งของตัวหมวก กันน็อกแบบ Full Face Fox v1 นะครับเปรียบเทียบกับตัวหมวก Half Face นะครับ Full Face เนี่ยอาจารย์ธิติติดด้านบนนะครับแล้วห้อยมาด้านล่างแต่ในส่วนของตำแหน่งของ Half Face เนี่ยอาจารย์ธิติติดไว้ด้านบนเลยเพื่อจะได้เห็นคุณสมบัติของกล้อง 360 องศา ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้ตัวเจ้ากล้องหรือภาพที่ได้จาก กล้อง 360 องศาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง และอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากตำแหน่งการติดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้ กับตัว ฐานหมวก ดังนั้นมันจะไม่เข้าคุณสมบัตินะครับในส่วนของ ไม้ล่องหนเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นอัตราส่วนหรือหมวกเนี่ยมันมีความเพี้ยนไปนะครับมันจะเป็นภาพที่เฉือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับวันนี้อาจารย์ธิติก็ พาสมาชิกทุกท่านเนี่ยมาซื้อของนะครับที่สวนจตุจักรนะครับตรงอตก.อีกแล้วครับนะครับก็ขับรถนะครับลงรถไฟฟ้าแล้วก็ ขับเข้ามาที่สวนจตุจักรนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะมี <laughs> ไม่ต้องเสียค่าจอดรถนะครับเพราะว่าขับ EUC มาหรือ Electric Unicycle ก็จะเห็นว่าลักษณะของภาพเนี่ยจะค่อนข้าง ลื่นนะครับแล้วก็ไม่สั่นเนื่องจากคุณสมบัติของกล้อง 360 องศาเนี่ยทำให้ภาพเนี่ยมัน ปราศจากการสั่นโดยสิ้นเชิงนะครับสังเกตภาพนะครับเปรียบเทียบกับตัว กล้องในครั้งที่แล้วก็คือใช้ GoPro 5 เป็น 4K นะครับความละเอียดของ Full HD อาจจะสู้ 4K ไม่ได้นะครับแต่เรื่องของการสั่นเนี่ยทำได้แน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้อาทิตย์ก็เจาะแล้วก็จุงเข้าไปจะเห็นว่าในจังหวะที่เดินที่เราก้าวเท้าเดินก็ยังมีอาการของ เขาเรียกว่าการโยงนะครับขึ้นลงของจังหวะ การเดินอยู่นะแต่ว่าก็โดยรวมก็ใช้ได้ภาพในตอนที่แสงน้อยเนี่ยในลักษณะของกล้อง GoPro มันก็จะ drop ลงไปเพราะว่ามันใช้กล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดเล็ก นะครับแล้วก็ความละเอียดก็อาจจะสู้กล้องโดยปกติไม่ได้ดังนั้นเขาเรียกว่าความอิ่มนะครับความอิ่มของแสงหรือ saturation เนี่ยก็อาจจะด้อยกว่ากล้องธรรมดา นะแต่ว่ามันก็เก็บภาพ ได้หลายมุมแล้วเราก็สามารถนำภาพต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมา reframe ได้ ครั้งที่แล้วที่อาจารย์ธิติมาเนี่ยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาฉีดยา นะครับบริเวณร้านค้าที่อตก.แต่วันนี้รู้สึกจะ แปลกตาไปนิดนึงเดี๋ยวเราเดินดูครับว่าไอ้ความแปลกตานั้นเป็นอะไร นะครับนี่ก็ เดินนะครับก็จะมีอาการโยกขึ้นลงนะ เอานั่นไงครับนี่ไง ตัวเจ้าอุโมงค์พ่นน้ำยา อาจารย์ธิติไม่แน่ใจว่าเขาใช้น้ำยาอะไรนะครับแต่ว่าในขณะการพ่นแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันเข้าตาเราคงไม่ดีแน่นอน นะครับยืนต่อคิวแล้วก็พ่น มีหมุนตัวด้วยนะ <laughs> ยังกับประกวดนางสาวไทย เดี๋ยวนายแบบโดมอนเข้าไปแล้วนะครับนะครับเป็นไงครับเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมีละอองนะครับพ่นมาด้านซ้ายขวา นะแล้วติหมุนภาพให้ดูเดินออกมาปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ นะครับคอยตรวจอุณหภูมินะครับแล้วก็ โอ้โหให้แจกเจลล้างมือเลยนะครับล้างมือเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการติดสติ๊กเกอร์เพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นชายแท้ไม่ใช่เป็น <laughs> ก็คือผ่านอุณหภูมิผ่านนะครับไม่ได้สูงอะไรแล้วก็ด้านขวามือก็เป็นร้านไข่นะครับใครขาดแคลนไข่ก็มาซื้อที่อตก.นี้ได้ในราคาที่ประหยัดนะครับ ในระหว่างเดินไปนะครับอาจารย์ธิติก็จะเดินในเส้นทางที่คนน้อยเหมือนเดิม นะเราค่อยจะเข้าไปในโซนไหนเราค่อยตัดเข้าไปทีหลัง เราก็จะเห็น คนค่อนข้างบางตานะถ้าเทียบกับความเป็นอตก.ในสมัยก่อนนะ คนค่อนข้างบางตาวันนี้อาจารย์ธิติก็มาอุดหนุน นะครับลุงกับป้าอีกแล้วนะครับมาซื้อกระเจี๊ยบถุงละ10 บาท5 ถุง นะครับแต่รู้สึกวันนี้กระเจี๊ยบเวลาไปกินรู้สึกจะ แข็งๆนะครับแล้วก็มีเสียนิดนึง อาจเป็นเพราะว่ามันเก่าไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะต้อง บอกลุงกับป้าแล้วนะครับว่าให้เลือกเอาอันใหม่ๆให้สักหน่อย นะครับน่าจะดีกว่า นะครับ หน้ากากของคุณลุงนี่เป็นสีฟ้าแบบแปลกๆนะ เหมือนกับที่เขาแจกกันไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่นะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว รู้สึกอาจารย์ธิติจะไม่ได้ใส่แว่นตามามองผิดนะครับลืมให้ไปอีก5 บาท ระหว่างนั้นก็มีลูกค้ามารอ นะครับจริงๆไม่น่ามายืนใกล้อาจารย์ธิติขนาดนั้นครับน่าจะยืนห่างๆนิดหน่อยเพราะว่าเขา เน้นในเรื่องของ social distancing หรือการรักษาระยะห่าง เรียบร้อยนะครับก็เก็บลงกระเป๋าแล้วก็ ลากกันไปต่อ เห็นไหมครับบรรยากาศโดยภาพรวมคนค่อนข้างน้อยนะ ในภาพรวมนะ นะครับพยายามใช้มือเดียวติดกระเป๋า นะครับ จริงๆกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่ซื้อมาใส่กล้องนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ตระเวนไปถ่ายรูปเหมือนก่อนนะครับเพราะบรรยากาศสภาพเศรษฐกิจนะครับรู้สึกการถ่ายรูปมันไม่ค่อยสุนทรีเหมือนเมื่อก่อน นะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันหาจังหวะเหมาะๆเดี๋ยวค่อยไปหาเวลามาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง ถ้าดูจากแสงหรือแกลที่สะท้อนที่โดมพลาสติกที่ครอบตัว gopro Max อยู่ก็มันเหมือนมีรอยสแครชนะครับอาจจะเป็นรอยกระแทกเวลาที่เรา ขับไปกระแทกกิ่งไม้นะครับที่ในคลิปก่อนๆหน้านี้เดี๋ยวอาจารย์ธิติอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโดมหาโดมมาเปลี่ยนใหม่เพราะรอยสแครชจะเห็นชัดเจนนะครับอาจจะไม่ดีต่อมุมมอง นะครับเวลาเรามองมุมนี้แต่มุมอื่นก็ไม่เป็นนะครับหรืออาจจะสลับโดมก็ได้ถ้าเราใช้มุมด้านหน้าบ่อยเราก็สลับโดมที่ใสกว่ามาอยู่ด้านหน้า นะครับ ก็จะเห็นว่ารถที่จอดเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับคนบางตาพอสมควรแต่ว่า อาจารย์ธิติวันก่อนเคยขับรถผ่านไปแถวแถวตลาดยิ่งเจริญนะตรงสะพานใหม่โอ้โหคนเยอะนะครับรถเนี่ยรอ ต่อคิวกันเหมือนไม่มี เหมือนเป็นเรื่องปกติอ่ะมันไม่ใช่บรรยากาศของ โควิดหรือว่าความกลัวอันนี้อาจารย์ธิติก็ฝากนะครับไว้ด้วยละกันว่า ยังไงก็ความปลอดภัยนะครับสำคัญที่สุดการรักษาระยะห่างอะไรต่างๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับสำหรับการขับ EUC เนี่ยข้อดีก็คือมือเราว่างนะครับเราก็จะส่งสัญญาณได้อาจารย์ธิติก็บอกนะครับขอไปก่อนยกมือนะครับให้รถคันหน้าขอทางอาจารย์ธิติไปก่อนนั่นก็เป็นข้อดีของการขับ EUC เนี่ย สองมือมันจะว่างนะแต่ถ้าเกิดเป็นการขับสกูตเตอร์เหมือนสมัยก่อนเนี่ย บางทีเราปล่อยมือเดียวเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า รถมันไม่ stable ไม่เสถียรเท่าไหร่เพราะว่า ตัวสกูตเตอร์เนี่ยแฮนด์นะครับก็คือ แฮนด์เนี่ยไม่ใช่แฮนด์เขาเรียกว่าก้าน บังคับนะครับที่มัน ลิงก์มาจากตัวล้อมาถึงตัวแฮนด์เนี่ยมันยาว การที่มันยาวเนี่ยก็ทำให้ ลักษณะการควบคุมโดยธรรมชาติของตัวสกูตเตอร์เนี่ย มันยากต่อการควบคุม นะครับบางทีปล่อยมือเดียวหลายคนเนี่ย อาจารย์ธิติเห็นเพื่อนๆที่ขับกันอยู่เนี่ยปล่อยมือเดียวไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าขับเร็วแล้วก็ล้มได้แผลกันทั่วหน้าดังนั้นถ้าใครขับสกูตเตอร์แล้วไม่มั่นใจจริงนะครับอย่าขับปล่อยมือนะอย่าขับปล่อยมือเอาไปมือไปกาวนู่นแค่นู่นนะครับให้ขับสองมือโดยเฉพาะคนที่ขับความเร็วเนี่ยเพราะมีรุ่นพี่ๆเนี่ยทดสอบกันมาแล้วว่ามันอันตรายจริงแล้วมันเจ็บจริงนะครับเจ็บจริงล้มจริงได้แผลจริงเพราะว่าคนที่ขับสกูตเตอร์โดยส่วนใหญ่ถ้าที่อาจารย์ธิติสังเกตนะเขาจะไม่ค่อยใส่อุปกรณ์ป้องกันเพราะเขามีความรู้สึกว่ามันก็เหมือนการขับจักรยานแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่มีใครขับจักรยาน ด้วยความเร็วโดยเฉลี่ยเกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันหรอก นะครับแต่ว่าสกูตเตอร์เนี่ยมันไปถึงนะโดยสกูตเตอร์ตัวแรงๆที่ เขาขายกันทั่วไปเนี่ยมันไปถึงในจุดนั้นอยู่แล้ว ซึ่งเวลามันล้มเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ หน้าเนี่ยจะไปก่อน เพราะว่า หน้าเราจะเหินตัวเราจะเหินออกจากตัวสกูตเตอร์ อันที่สองก็คือ แขนมือข้อศอกหัวเข่า นะครับ แต่ว่าส่วนหน้าเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับ เป็นที่ปะทะเลย เพราะว่าคนขับสกูตเตอร์ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครใส่ full face นะครับ น้อยมากๆ ถ้าลองมองทั่วๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ใส่หมวกกันน็อก นะครับ แต่ว่าขับกันค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านแล้วกัน เพราะว่า ก็ความคิดใครความคิดมันนะครับ ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันนะครับเวลาไปเตือนอาจจะ โกรธเอานะครับ ก็อยากจะให้เขาระมัดระวังตัวแล้วกันเวลาขับขี่เพราะมันก็อันตรายจริงๆอ่ะบางทีเราขับอยู่บนถนนโดยทั่วไป แล้วก็คิดว่ามันปลอดภัย แต่บางทีมีคนเข้ามาตัดเส้นทางเราเนี่ยนะครับ มาขวางเรากระทันหันแล้วเราเบรกเนี่ย มันจะลอยเอาง่ายๆนะครับ แล้วการลอยของสกูตเตอร์เนี่ย ถ้าเราควบคุมไม่ดีเนี่ย โอกาสนะครับ ที่เราจะเจ็บตัวมันก็มีสูง นะอาจารย์ธิติก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็ตรงนี้ของสวนจตุจักรเป็นที่ที่เขาเทปูนใหม่นะครับอาจารย์ธิติก็ลองมาขับดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยรวมเนี่ย ก็ถือว่าผ่านไปได้นะครับ ไม่มีอุปสรรคมากมาย เพียงแต่ว่าพื้นถนนยังไม่เสร็จ นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนที่ฝึกหัดใหม่ๆเนี่ยโอ้ถนนแค่เรียบๆยังไปไม่ค่อยได้เลย การฝึกฝน EUC นะครับ มันคือความพยายามในการที่จะฝึกฝนแล้วก็ขี่มันทุกวัน นะครับ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อขาเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะรักษาสมดุลของตัวเครื่องได้ดังนั้นถ้าใครอยากที่จะฝึก EUC ก็ ช่วงแรกๆอาจจะท้อบ้าง นะครับ แบบอาจารย์ธิติแหละท้อสักพักหนึ่ง เวลาที่เราท้อเนี่ยมันก็อาจจะเบื่อๆอยากๆแต่เวลาที่เราฝึกหัดแล้วเราเป็นแล้วเนี่ย มันก็จะรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ว่าเราสามารถที่จะขับขี่แล้วก็ทรงตัว บนอุปกรณ์นะครับจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวได้อย่าง ค่อนข้างปลอดภัย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ยึดเสมอนะครับว่าการขับขี่ ด้วยความเร็วเนี่ยมันก็ส่งผลแล้วก็เป็นอันตราย นะครับ ต่อทั้งตัวเราเองและต่อคนรอบข้างนะครับอาจารย์ติก็ฝากเท่านี้ละกัน นะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรนะครับตำแหน่งกล้องที่ติดตรงนี้ก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ